นมัตถุรัตนตยสะ ขอความนอบน้อม จงบังเกิดมีแก่พระรัตนตรัยคือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขอน้อมระลึกถึง ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอระลึกถึงคุณพระ บิดรมารดา ขอเจริญธรรม เจริญพรท่านสาธุชน ผู้ใจบุญทุกๆท่าน วันนี้ ธรรมะยามเช้า ตรงกับวันที่ เก้า เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ อาตมาพระครูสุพัฒนเขมคุณ หรือตุลุงเกษม แห่งวัดป่าสหธรรมิการาม ตำบลแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่ ยี่สิบสี่ ก็จะได้น้อมนำพระธรรมคำสอน มาพูดมาเล่าให้ ฟัง สักเล็กน้อย เนื่องจากวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิด ของ อาตมาตุลุงเกษม ความหนุ่ม ที่เคยมีก็ผ่านไป วัยชรา ก็มาแทนที่ นี่คือ ชีวิตของทุกชีวิต ทุกคน เป็นอย่างนี้ เลื่อนไปสู่ความแก่ ความเจ็บ และความตาย ไม่มีใครไม่แก่ ไม่มีใครไม่เจ็บ ไม่มีใครไม่ตาย และทุกคนก็ต้องอยู่ภายใต้อำนาจของพระไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ความเป็นของไม่เที่ยง ทุกขัง ความเป็นทุกข์ อนัตตา ความเป็นของไม่ใช่ตัวตน เราก็อยู่ใน ลักษณะที่เสมอกันเหมือนกันหมดทุกสรรพสิ่ง ก็เรียกว่าพระไตรลักษณ์ ที่เสมอกัน อย่างไรก็ตาม เมื่อ วัยแก่วัยชรา เข้ามาถึง เราจะมองได้สองทางนะ ทางหนึ่งว่าโอ้ยทำไมเราแก่จัง แก่ไปอยากจะเป็นหนุ่มอยากจะอายุสิบหกสิบเจ็ด เนี่ยก็เกิดความสลดใจว่าแก่ไปอีกแล้วหรือนี่ แต่มองอีกด้านหนึ่งว่าโอ้เราอยู่รอดมาอีกปีหนึ่งแล้ว เรารอดตายมาอีกปีหนึ่งและปีต่อไปเนี่ยเราจะรอดหรือไม่หนอ เราประคับประคองชีวิตไปให้มันผ่านไป อย่างหลวงลุงเกษม ประคับประคองชีวิตตั้งแต่เกิดมาจนถึงวันนี้ครบถ้วนหกสิบสองปี เรียกว่าวัยชรา ก็ยังดียังถึงหกสิบ ยังดีถึงหกสิบเอ็ด แล้วก็ยังดียังถึงหกสิบสอง โอ้เราเพื่อนเราหลายคนไม่ถึงนะ บางคนก็สิบกว่าปีก็ไปแล้วเพื่อนน่ะ ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบปีก็ไปกันหลายคน เรายังอยู่ถึง หกสิบสอง ถือว่าเออชีวิตเราก็ใช้ให้คุ้มค่า คุ้มค่าคือทำประโยชน์ ให้เกิดขึ้น แก่ตนเองแก่ผู้อื่น เรียกว่าอัตตหิตประโยชน์และปรหิตประโยชน์ คือทำประโยชน์ส่วนตนให้ดีที่สุด และก็ช่วยเหลือผู้อื่นคือสังคมทั่วไปให้ดีที่สุด จึงจะเป็นการดี แล้วก็ ชีวิตจะมีค่า ถ้าอยู่ไปวันไปวันแต่ว่าเราไม่ได้ทำประโยชน์ให้แก่ตนและผู้อื่นสร้างแต่ บาปกรรมทำชั่วอยู่ตลอด ชีวิตนั้นก็ไม่มีค่า เกิดมาแล้วต้องแก่เจ็บตายชราเข้ามาครอบงำ เราก็ต้องเอาธรรมะมานึกว่าโอ้ ชีวิตที่ยังเหลืออีกเนี่ย อีกปีหนึ่งจะถึงไหม อีกห้าปีจะถึงไหม อีกสิบปีจะถึงไหม เราคาดคะเนไม่ได้ พอมันมามันถึงมันก็ถึงนั่นแหละ ถ้าหากว่า หมด บุญวาสนามันก็ไม่ถึง สิ่งที่เราจะต้องมานึก ในวันเกิดก็ อันดับแรก เรามานึกถึงบุพการี มารดาบิดา ของเรา อย่างที่รูปนี้ เป็นมารดาบิดาของข้าพเจ้า นะคือพ่อแม่ ผู้ให้กำเนิดมา นี่คือให้ชีวิตมา เราต้องนึกถึงตรงนี้ตอนนี้ท่านไม่อยู่แล้ว ท่านจากไปหลายปีแล้ว แม้ว่าท่านจะไม่มีแล้วแต่ท่านก็ยังอยู่ใน ใจของเราตลอดนึกถึงท่านกราบท่านไหว้ท่านทุกวันทุกวัน นี่เรียกว่าเรานึกถึงบุพการี ผู้มี อุปการะคุณแก่เรา ตลอดถึงครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ที่เรากราบไหว้สักการะ เราต้องนึกถึงวันที่เราเป็นวันเกิดเนี่ยนึกถึงตรงนี้แหละพ่อแม่ลำบากแค่ไหน อดทนสู้ทนเพื่อเลี้ยงลูกแค่ไหน อันนี้คือธรรมดาใครๆก็เข้าใจ แต่สิ่งที่จะเป็นธรรมะชั้นสูงขึ้นไปนั่นน่ะ เราเกิดแล้วแก่เจ็บตายแล้วจะเกิดอีกไหม นี่คือปรมัตถ์ เราจะเกิดอีกไหมเนี่ย เราก็ต้องตอบว่าเกิดอีก ทำไมต้องเกิดไม่อยากเกิดได้ไหม ไม่อยากเกิดก็ไม่อยากได้แต่มันต้องเกิด หนีความเกิดไปไม่ได้ บางคนว่าไม่อยากจะเกิดอีกแล้ว เกิดมาเป็นทุกข์ ไม่อยากเกิดก็ต้องเกิด เพราะความเกิดนั่นแหละมันอาศัยกิเลสตัณหามา เมื่อเราเกิดแล้ว ก็จะต้อง มีแก่มีเจ็บมีตายเกิดแก่เจ็บตาย เรียกว่าเวียนว่ายตายเกิด ไม่จบ เป็นทุกข์ร่ำไป ภาษาบาลีว่าทุกขาชาติปุณณปุณัง การเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ร่ำไป แต่เราก็ยังต้องเกิด ยังต้องทุกข์ต่อไป เกิดมาแล้วจะสร้างบุญ หรือสร้างบาปเป็นเรื่องของเรา คนมีปัญญาก็จะสร้างบุญคนไม่มีปัญญาก็จะสร้างบาป เมื่อเราไม่ต้องการ แก่ไม่ต้องการเจ็บไม่ต้องการตายเราก็ต้องทำลายอุปสรรคคือความเกิด ความเกิด อาศัยกิเลสตัณหามา เมื่อเรายังมีกิเลสตัณหาการเกิดก็ยังมี พระพุทธองค์ก็ได้แสวงหาทางไม่เกิด คือดับกิเลสตัณหาเรียกว่าสมุทัย เมื่อสมุทัยถูกดับไป การเกิดอีกไม่มีอีกแล้ว พระพุทธองค์จึงทรง กล่าวเป็น ปฐมพุทธภาสิตคาถาว่า อเนกชาติสังสารังสันทาวิสังอนิพิสัง กหกลังคเวสันโตตุขาจาติปุณปุนังกหกละคติโทสิปุณเกหังนากาหสิ สัพพาเตผาสุกาภคากหกูตังวิสังคตังวิสังขาลกรังจิตตัง ตัณหานังขยมัชคาติ ทรงอุทานว่า เมื่อเรายังไม่พบญาณ หรือพบอาสวัคยญาณนั่นแหละ เรายังจะต้อง เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารเป็นอเนกชาติ แสวงหาอยู่ซึ่งนายช่างปลูกเรือน คือตัณหาผู้สร้างภพการเกิดทุกคราวเป็นทุกร่ำไป นี่แน่นายช่างปลูกเรือน เรารู้จักเจ้าเสียแล้ว เจ้าจะทำเรือนให้เราไม่ได้อีกต่อไป ยอดเรือนเราก็รื้อเสียแล้วโครงเรือนเราก็หักแล้ว เราได้เข้าถึงแล้วซึ่งสภาพที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไป มันได้เข้าถึง ความสิ้นไปแห่งตัณหาคือถึงนิพพาน นี่แหละ เป็นปฐมพุทธภาสิตคาถา ฉะนั้น เมื่อเรายังต้องเกิดอีกปีหน้าก็ยังเป็นวันเกิดอีกปีต่อไปวันเกิดอีกถ้ายังไม่ตายก็เป็นวันเกิดอีกเรื่อยๆไป แต่การที่ พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านไม่ต้องการคำว่าเกิด แต่ท่านต้องไปหาอุบายทำลาย ความเกิด อะไรที่จะทำลายความเกิดคือการทำลายตัณหา สามประการ เมื่อตัณหาสามประการถูกกำจัดความเกิดก็ถูกกำจัดไปโดยอัตโนมัติ เพราะความเกิดอาศัยกิเลสตัณหา เมื่อกิเลสตัณหาไม่มีเชื้อแห่งการเกิดในวัฏสงสารก็หมดสิ้น ไม่เกิดอีกต่อไป ฉะนั้นวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของ ตุ๊ลุง ก็เลยมาพูดข้อคิดสั้นๆเกี่ยวกับเรื่องของวันเกิดว่าคนเราต้องเกิดต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย เรามีชีวิตอยู่ไปวันวันหนึ่งเราสร้างความดีอะไรไว้บ้าง ความตายก็ใกล้เข้ามาทุกวันอยู่ไปทุกวันใกล้ความตายทุกวัน และเมื่อไรเราจะ ไม่ต้องตายไม่ต้องเกิดเมื่อเราได้บรรลุมรรคผลนิพพานเท่านั้นเอง ฉะนั้นเราจงแสวงหาหนทาง ทางที่จะ เข้าสู่มรรคผลนิพพาน ได้แก่การเจริญวิปัสสนากรรมฐานหรือสติปัฏฐานสี่เท่านั้น ที่จะเข้าไปทำลายซึ่งความเกิดแก่เจ็บตายความสิ้นสุดในการเวียนว่ายตายเกิดก็จบสิ้น แต่เมื่อไม่จบเราก็ต้องสร้าง บุญกุศลต่อไปเพื่อจะเข้าถึงจุดหมายปลายทางคือมรรคผลนิพพาน วันนี้ก็ขอฝากธรรมะรับอรุณเพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ชม ผู้ฟังโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ